สวัสดีครับทุกคนนี่น้าต๋อยเซมเบ้นะครับกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้ววันนี้จะผ่าอะไรครับน้าต๋อย
ผ่ากระดูกสันหลังนะครับผ่ากระดูกสันหลังแล้วก็ใส่ข้อยึด ข้างละ5ตัวคือ 10ตัวเป็นคืบเลยโอ้กลายเป็นโรบอคอปเลยตอนนี้
โอ้โห นั่นนะสิจะเป็นไซบอร์กแล้วนะฮะ
ครับ
นี่เป็นตำรวจอากาศเกียร์บันดีไหม
ได้รุ่นแรกเลยเกียร์บัง
นะครับและนี่พานุลูกชายนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญชวนทุกคนเลยที่กำลังดูวิดีโอคลิปนี้นะครับน้าต๋อยจะเข้าห้องผ่าตัดตอนเที่ยงวันนี้เลยนะวันนี้วันที่1มิถุนายนพอดีนะฮะวันจันทร์นะครับก็จะเชิญทุกคนช่วยส่งพลังลูกบอลเกงกิกันหน่อยให้กับซุนโงคูกันหน่อยนะทำแบบนี้
สวัสดีครับ ครับ
ชูมือขึ้นเหนือฟ้านะเพื่อที่จะส่งพลังให้น้าต๋อยเซมเบ้ด้วยนะครับแล้วก็จะผ่าตัดยาวเลยล่ะหลังจากนี้ก็ต้องพักเป็นเดือนเลยนะครับต้องนอนอยู่เฉยๆเป็นเดือนเลยส่งกำลังใจกันหน่อยนะครับยังไงส่งคลิปนี้โต้กลับมาที่คอมเมนต์นะในช่องคอมเมนต์หรือว่าจะส่งเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับเอ้าเฮ้ย
ใช่ โอ้ ใช่ แล้วผมก็จะรับพลังบอลเกจิมาเหมือนสมัยสู้กับเซลล์นะครับสู้กับเซลล์นี่รุ่นแรกบอลเกจิมาแล้วก็รับ ใส่ตัวเองนะครับเปิบกันที่ใส่ตัวเองก่อน แม่พลังออกไปใส่ตัวเองเยอะๆเลยนะครับสร้างพลัง
นี่
ขอบคุณนะครับช่วยส่งมานะ
เย้
จากทั่วโลก ทั่วประเทศก่อน
ขอบคุณนะครับเรียบร้อยครับ